ณ ชนบทแห่งหนึ่ง แถวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เป็นที่เงียบสงบไม่ค่อยมีคนพลุกพล่าน ที่นี่มีบ้านเก่าไม้สักหลังใหญ่ตั้งอยู่นอกหมู่บ้าน ชาวบ้านในระแวกนั้นต่างเรียกมันว่าบ้านผีสิง เพราะเป็นบ้านเก่าที่ทิ้งร้างไว้นาน แถมยังตั้งอยู่โดดเดี่ยว ไม่มีใครอยู่อาศัยบริเวณนั้นเลย ตัวบ้านหลังคาแหว่งเป็นรู หน้าต่างเอียง และเวลาลมพัดผ่าน มักมีเสียงเอี๊ยดอ๊าดเหมือนเสียงคนร้องคร่ำครวญดังออกมา ชาวบ้านจึงเตือนเด็กๆเสมอว่า ห้ามเข้าไปในบ้านหลังนั้นเด็ดขาด เด็กๆแถวนั้นจึงไม่มีใครกล้าเข้าใกล้เลย แต่ในหมู่บ้านนั้นกลับมีเด็กหญิงคนหนึ่งชื่อแก้ว เธอเป็นเด็กที่มีดวงตากลมโตเป็นเอกลักษณ์ ชอบตั้งคำถาม อยากรู้อยากเห็น และเป็นคนไม่ค่อยเชื่อใครง่ายๆ นอกจากจะเห็นด้วยตาตัวเอง วันหนึ่ง หลังเลิกเรียน ระหว่างทางกลับบ้าน ซึ่งแก้วจะต้องเดินผ่านบ้านร้างหลังนั้นประจำ เธอเห็นแมวตัวหนึ่งนั่งอยู่ริมทาง ด้วยความที่แก้วชอบแมวมาก จึงเดินเข้าไปเพื่อที่จะเล่นกับแมว แต่เจ้าแมวก็วิ่งหนีเข้าไปในบ้านร้างแทน แก้วยืนมองอยู่สักพัก แม้พ่อแม่จะบอกว่าห้ามเข้าไปในบ้านร้างเด็ดขาด แต่ด้วยความอยากรู้อยากเห็นทำให้แก้วอดใจไม่ได้ จึงเดินตามเจ้าแมวเข้าไปในบ้านร้าง เมื่อแก้วก้าวเท้าผ่านประตูเข้าไปข้างใน มันเต็มไปด้วยฝุ่นเกาะ หน้าต่างถูกเปิดทิ้งไว้ มีโต๊ะ เก้าอี้ไม้โบราณเก่าๆถูกวางทิ้งไว้ระเกะระกะ แสงแดดส่องรอดเข้ามาเป็นเพียงเล็กน้อย เผยให้เห็นบรรยากาศที่ชวนวังเวงในบ้าน ในนี้เย็นจังเลย แก้วพึมพำ พลางก้าวไปอย่างช้าๆ เมื่อเดินมาตรงโถงทางเดินของบ้าน ก็เผยให้เห็นเงาอะไรบางอย่างอยู่สุดทางเดิน มันเคลื่อนที่ได้และกำลังตรงมาหาแก้วอย่างช้าๆ แก้วหัวใจเต้นแรง แต่ยังคงตั้งสติเอาไว้ได้ เงาดำค่อยๆเผยให้เห็นรูปร่าง และในนาทีนั้น จากความกลัวเปลี่ยนเป็นรอยยิ้ม ที่อยู่ตรงหน้าคือผีน้อยตัวขาว รูปร่างกลมๆ หน้าตาเป็นมิตร ทั้งสองต่างก็ยิ้มให้กัน แก้วถามจากผีน้อยด้วยเสียงใสๆว่า เธอเป็นผีจริงๆหรอ ผีน้อยมองดูแก้วอยู่สักพักก่อนตอบ อืม จะว่างั้นก็ใช่ ฉันชื่อพอลลี่ แปลกใจจังที่เธอไม่กลัวฉัน แก้วมองด้วยตาใสก่อนจะพูดต่อ ทีแรกฉันก็กลัวนะ แต่พอได้เห็นเธอแล้วก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเลย เธออยู่ที่นี่ตัวคนเดียวหรอ แก้วถามต่อ ใช่แล้ว ฉันอยู่ที่นี้มานานมาก ฉันออกไปจากบ้านหลังนี้ไม่ได้ พอลลี่ตอบด้วยน้ำเสียงที่ดูเศร้า ถ้างั้นเธออยากมาเป็นเพื่อนกับฉันไหม ผีน้อยยิ้มอย่างดีใจที่แก้วเอ่ยขอเป็นเพื่อน ก่อนจะตอบตกลงทันที ตั้งแต่นั้นมาแก้วก็จะแวะมาที่บ้านหลังนี้ทุกวันหลังเลิกเรียน แก้วมักจะมาวิ่งเล่นกับผีน้อยภายในบ้านอย่างสนุกสนาน เธอเอาสมุดภาพมาวาดรูปคู่ด้วยกัน แล้วก็เล่านิทานให้พอลลี่ฟัง เวลาฝนตก แก้วก็จะมาหลบฝนอยู่กับพอลลี่ด้วยกัน เวลาผ่านไปวันแล้ววันเล่า พ่อแม่ของแก้วสังเกตว่าช่วงนี้แก้วมักจะกลับบ้านช้าอยู่เสมอ จนวันหนึ่งพ่อกับแม่ไปเห็นสมุดภาพที่แก้ววางไว้บนโต๊ะ จึงเปิดดู เลยได้เห็นภาพที่แก้ววาดคู่กับผีน้อยที่บ้านหลังนั้น พ่อกับแม่จึงดุแก้ว แล้วสั่งห้ามไม่ให้ไปที่บ้านร้างหลังนั้นอีก เพราะกลัวว่าจะเป็นอันตราย แก้วน้ำตาคลอ เธอพยายามอธิบายว่า ผีน้อยไม่ได้น่ากลัวอย่างที่ใครคิด แต่ทว่าไม่มีใครเชื่อสิ่งที่แก้วพูด หลายวันผ่านไป แก้วก็ไม่ได้ไปหาพอลลี่อีกเลย พอลลี่เองก็เฝ้ารอวันแล้ววันเล่า ได้แต่หวังว่าแก้วจะกลับมาเล่นด้วยกันอีก จนกระทั่งในวันหนึ่ง วันที่ฝนตกหนักและมีพายุลมแรง แก้วนั่งมองอยู่ที่หน้าต่าง ก่อนจะตัดสินใจอาศัยช่วงฝนตกหนักออกจากบ้านไปหาพอลลี่ เพราะเธอไม่อาจทนความเหงาได้อีกต่อไป แก้ววิ่งตากฝนจนมาถึงบ้านร้าง แล้วตะโกนเรียกหาพอลลี่อย่างเสียงดัง พอลลี่ ฉันมาแล้ว เธออยู่ไหน ในทันใดนั้น ลมพายุที่พัดแรง บ้านก็เริ่มสั่นโอนเอน แผ่นไม้เริ่มร่วงหล่น พอลลี่โผล่ออกมาจากมุมมืด ก่อนที่จะรีบพาแก้วออกจากบ้าน ในเสี้ยววินาที บ้านไม้หลังนั้นก็ถล่มลงเสียงดังสนั่น พอลลี่พาแก้วออกจากบ้านได้อย่างหวุดหวิด พอลลี่ ฉันคิดถึงเธอมากเลย ขอโทษด้วยนะที่ไม่ได้มาหา แก้วพูดกับพอลลี่ ก่อนที่พอลลี่จะตอบกลับด้วยคำพูดที่ทำให้แก้วรู้สึกเศร้าใจอย่างมาก ขอบใจนะแก้ว เธอเป็นเพียงเพื่อนคนเดียวของฉัน แต่ตอนนี้ฉันเป็นอิสระแล้ว ถึงเวลาที่ฉันต้องบอกลาแล้วล่ะ ไม่นะ อย่าไปเลย ฉันอยากอยู่กับเธอต่ออีก พอลลี่ส่ายหัวเบาๆ ฉันอยู่มานาน จนลืมไปแล้วว่าการมีเพื่อนรู้สึกอย่างไร ตอนนี้ฉันได้เจอแล้ว ถึงเวลาที่ฉันต้องไปต่อ ไม่ต้องห่วงนะ แม้ฉันจะไม่อยู่ แต่ความทรงจำของพวกเราจะอยู่กับเธอตลอดไป เมื่อพอลลี่พูดจบ ร่างของพอลลี่ส่องแสง ค่อยๆเลือนหายไปพร้อมกับสายฝนที่เริ่มซา เหลือทิ้งไว้เพียงซากที่พังลงของตัวบ้าน แก้วกลับถึงบ้าน เปิดสมุดภาพดูรูปของพอลลี่ เธอกอดสมุดเล่มนั้นด้วยรอยยิ้มทั้งน้ำตา ก่อนจะกระซิบเบาๆ โชคดีนะพอลลี่ ฉันจะไม่มีวันลืมเธอเลย มิตรภาพอาจไม่ยืนยาว แต่แม้เพียงช่วงเวลาสั้นๆ ก็สามารถเปลี่ยนความเหงาให้กลายเป็นความอบอุ่น เปลี่ยนความกลัวให้กลายเป็นความกล้า มีพบย่อมมีจากลา แต่ความรักและรอยยิ้มที่มอบให้กัน จะยังคงอยู่ในความทรงจำที่จะทำให้หัวใจของเราไม่เดียวดายอีกต่อไป